สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี ดี Channel นะคะ วันนี้อีจะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาคั่วรถด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่นี่เองนะคะ ไปค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราได้รถด่วนนะคะ สดๆมาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่แกะออกมาจากกระบอกเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มาเยอะเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ใช้รถด่วน หรือว่าหนอนไม้ไผ่นะคะ สองกิโลนะคะ พอออกจากกระบอกไม้ไผ่แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในกระมังค่ะ
ใส่เลย
ล้างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ คอยเอามือตักขึ้นมาค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปให้หมดนะคะ สองกิโลนะคะวันนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สดๆเลยค่ะ ตัวอวบๆเลยนะคะวันนี้ น่ากินเลยทีเดียวค่ะ <laughs> ท่านไหนชอบนะคะ
เปิดแก๊ส
ก็จะเปิดแก๊สค่ะ นี่ ท่านไหนชอบก็จะเป็นกับแก้ม หรือว่าจะกิน เล่นๆก็อร่อยนะคะ รสชาติมันก็จะมันๆ อร่อยค่ะ อันนี้เราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้สุกทั่วถึงนะคะ ต้องคอยกลับไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ คอยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้สุกเท่าถึงกันนะคะ เพราะว่า รถด่วนก็ สองกิโลนะคะ
เกลือ เกลือ
แล้วก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือนี่ก็ตามชอบนะคะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ
ใส่เกลือแล้วก็คน
พอเราใส่เกลือลงไปแล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะทีนี้ คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ คนแล้วก็กลับกลับไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ตาน้องต้นข้าวนะคะ เป็นคนโชว์ฝีมือค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้สุกเท่าถึงกันนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ
โว้ยโว้ยอะดีแล้ว
ต่อไปก็จะใส่ชูรสนะคะ ตามใจชอบค่ะ
รส
ใส่ชูรสลงไป
ชอบ
ตามใจชอบนะคะ อันนี้ อีทก็ ใช้รถด่วนสองกิโลนะคะ จะใส่เยอะหน่อย แล้วก็รสดีนิดหน่อยค่ะตามใจชอบเหมือนกันค่ะ
รสดี
เพราะว่ามันก็เค็มจากเกลือไปแล้วนะคะ ใส่รสดีแค่นิดหน่อยค่ะ
สองช้อน
นี่ค่ะ
ปรุงแล้วก็คน
เครื่องปรุงเราก็จะใส่แค่นี้นะคะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็ชูรสแค่นั้นค่ะ ความอร่อยก็อยู่ในตัวของมันเองนะคะ เป็นรสด่วนสดๆนะคะ นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนเขาแห้งค่ะ ขั้นตอนนี้จะไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะ รถด่วนของเราก็แห้งได้ที่นะคะ
สุกแล้ว
นี่ค่ะคั่วมาประมาณนี้นะคะ
เตรียมเอาขึ้น
อันนี้สำหรับเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ถ้าเราจะกินแล้วก็
อันนี้
นำมาเหยาะน้ำมันนิดหน่อยนะคะ
รอให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวอีทจะทำขั้นตอนต่อไปให้ชมนะคะว่า
ก่อย เอาออก
เวลาถ้าเราจะกินให้มันกรอบๆค่ะ ทำขั้นตอนยังไงนะคะ
เสร็จแล้วครับ
นี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเหยาะนิดนึงค่ะ แล้วก็คั่วคั่วนะคะ นี่อันนี้อีทแบ่งมานะคะ แบ่งมาคั่วนี่ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อี อี Channel ให้ด้วยนะคะ